ฮึดหน่อย อีกนิดเดียว เสียงระฆังดังสนั่น เปิดฉากการแข่งขันไตรกีฬาสุดหฤโหด นักกีฬาว่ายฝ่าคลื่นทะเลที่ถาโถมเข้าใส่ ราวกับพยายามจะกลืนกินทุกคนลงไปในท้องทะเล ฮึดหน่อย อีกนิดเดียว เสียงตะโกนให้กำลังใจดังมาจากเรือข้างๆ จากนั้นเป็นการปั่นจักรยานขึ้นเขาสูงชัน ลมพัดแรงจนแทบจะฉีกร่าง เส้นทางขรุขระเต็มไปด้วยหินกรวด แต่ไม่มีใครยอมแพ้ ทุกคนก้มหน้าก้มตาปั่นต่อไป มุ่งสู่เส้นชัย ไม่ไหวแล้ว ขาฉัน เสียงผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งบ่น อย่าท้อ เราต้องไปให้ถึง เพื่อนร่วมทีมให้กำลังใจ สุดท้ายคือการวิ่งมาราธอนท่ามกลางแสงแดดแผดเผา ร่างกายอ่อนล้าจนแทบจะทรุดลง แต่ทุกคนยังคงกัดฟันวิ่งต่อไป ความเจ็บปวดกัดกินทุกย่างก้าว อีกแค่กิโลเดียว สู้ๆ เสียงประกาศจากกรรมการดังขึ้น และในที่สุดนักกีฬาคนแรกก็วิ่งเข้าเส้นชัย ท่ามกลางเสียงเชียร์กึกก้อง ความเหนื่อยล้าหายเป็นปลิดทิ้ง เหลือเพียงความภาคภูมิใจที่สามารถพิชิตการแข่งขันไตรกีฬาสุดหฤโหดนี้ได้สำเร็จ นี่คือบทพิสูจน์ของจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ และความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันสิ้นสุด